ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เช้าวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ เอาเรื่องยังไงเทนฮากบ่นความสม่ำเสมอของฟอร์มผีนะ โดยเอริกเทนฮากนะฮะบ่นไปเรื่อยอีกแล้วเมื่อทางกุนซือแมนยูออกมาบ่นเรื่องความสม่ำเสมอเรื่องฟอร์มการเล่นของลูกทีมพร้อมเข้าใจถึงความผิดหวังและก็ความหงุดหงิดใจของแฟนบอลหลังแพ้บอร์นมัธคาบ้านหมดรูปไปศูนย์ต่อสาม โดยตอนเริ่มเกมมาเราอยู่ในโฟกัสที่ไม่ถูกต้องเลยเราเสียประตูที่ไม่สามารถจะปล่อยให้เกิดขึ้นได้ความผิดพลาดในการขึ้นเกมยังโอเครับได้นะแต่หลังจากนั้นเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าที่พวกเขาไม่ควรจะได้เจาะเข้ามาง่ายๆแบบนี้และก็ทำประตูในครั้งนี้เราพยายามอยู่ในเกมที่เราเองก็มีจังหวะเล่นเยอะมากเลยครับเข้ามาในแดนของพวกเขาแล้วก็ไปได้ดีในกรอบเขตโทษความฉลาดหรือว่าการเคลื่อนที่ในกรอบเขตโทษของเราเองนั้นยังไม่ดีพอเช่นเดียวกับหลังจากที่พักครึ่งที่เราเองก็พยายามจะตามตีเสมอมันก็พังลงจากทางประตูที่สองในครั้งนี้ คุณต้องเริ่มต้นอย่างถูกต้องและก็มีสมาธิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณไม่ได้มีทุกเกมหรือว่าทุกคนที่กระตือรือร้นมันไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เมื่อทางคู่ต่อสู้กระตือรือร้นมากกว่า คุณในครั้งนี้นะ เรามีช่วงเวลาที่ดีในการเล่นเพียงแค่ช่วงเวลาตำแหน่งของเราที่ไม่ดีพอคุณไม่สามารถจะทำผิดพลาดในเกมระดับนี้ได้ฝ่ายตรงกันข้ามจะได้รับประโยชน์จากมันคุณไม่สามารถจะปิดสวิตช์ได้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เราต้องทำงานกันต่อไปหากเราเองต้องการที่จะประสบความสำเร็จหากคุณต้องการจะบรรลุเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้คุณจะต้องมีความสม่ำเสมอในครั้งนี้ กับข้อความถึงแฟนๆเทนฮากได้กล่าวเลยนะว่าผมเข้าใจถึงความผิดหวังและความหงุดหงิดใจเราก็เช่นเดียวกันแต่เราเองนั้นควรจะต้องทำได้ดีกว่านี้เราต้องแสดงความเห็นในทุกๆเกมไม่ใช่เพียงแค่เกมเดียวแล้วก็เกมถัดไปก็เล่นในระดับที่แตกต่างกันอย่างมากในครั้งนี้นะ โดยนอกจากนี้เทนฮากยังได้พูดถึงการยกระดับผู้เล่นของเกมก่อนสำคัญเสมอนะฮะกับทางบาเยิร์นมิวนิกบอกว่าเราเองก็รู้ว่าเราทำได้เราแสดงให้เห็นมาแล้วในช่วงสัปดาห์นี้ว่าเรานั้น มีฟอร์มที่ดีขนาดไหนเราต้องทิ้งเรื่องนี้ไว้ข้างหลังแต่ก็ต้องคุยเกี่ยวกับมันในครั้งนี้นะเราจำเป็นจะต้องมีความคงเส้นคงวากับมาตรฐานคนดังดังนั้นเราต้องอ่าไปสู่มาตรฐานนะฮะที่สูงกว่าเพื่อที่จะทำมันในครั้งนี้ให้จงได้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันครับเอาได้ยังไงบรูโน่รับผีไม่คงเส้นคงวามากพอนะ เอาแล้วยังไงนะฮะเมื่อทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสเพิ่งโดนใบแดงไปหยกๆนะฮะออกมาบ่นว่ากองกลางกัปตันแมนยูของเรานั้นออกมายอมรับเลยนะว่าทีมของตนนั้นมีฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวามากพอหลังแพ้ยับคาบ้านต่อทางบอร์นมัธไปศูนย์ต่อสามโดยเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเดอะเชอรี่เองได้ประตูขึ้นนำเร็วนะฮะจากทางโดมินิกโซลันสกี้ขณะที่ครึ่งหลังบอร์นมัธก็บวกเพิ่มได้อีกสองลูกนะฮะจากทางฟลิปฟินริงและก็มาโกสเซเนซี่ในเวลาห่างกันเพียงแค่ห้านาทีนั่นทำให้ผีแดงนั้นแพ้ไปแล้วมากจากถึงเจ็ดจากทั้งหมดสิบหกนัดในพรีเมียร์ลีกขณะที่รวมทุกรายการพวกเขาเองก็แพ้มากถึงสิบเอ็ดนัดแล้วขณะที่แพ้ด้วยสกอร์สามต่อศูนย์คาบ้านถึงสามครั้ง วันนี้เราทำผิดพลาดหลายอย่างบอร์นมัธเองก็สมควรจะได้รับชัยชนะในเกมวันนี้พวกเขาเองมีความเข้มข้นกว่าเราเยอะกระตือรือร้นมากกว่าเราเยอะเราควรที่จะมีฟอร์มที่ดีกว่านี้นะเราควรจะคาดหวังถึงความเข้มข้นของเกมบรูโน่ได้กล่าวนะฮะเราไม่คงเส้นคงวามากพอหากคุณต้องการที่จะอยู่ในระดับท็อปในครั้งนี้คุณต้องทำให้ในทุกๆสามวันมันเกี่ยวกับความทำความเข้าใจนะว่าเราต้องการระดับของเราในทุกๆเกมแค่ไหนถ้าคุณลดระดับแค่เล็กน้อยคุณก็จะถูกลงโทษในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าน่าใจหายไม่ใช่น้อยนะฮะแมนยูของเราเจอเดอะเชอรี่นะครับผม เรียกว่าก้างติดคอก็แล้วกันนะฮะโอกาสของทางแมนยูนั้นมีไม่มากแล้วแล้วก็ทางเทนฮากก็มีไม่มากด้วยเช่นกันนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับเอาเรื่องยังไงบอร์นมัธแมนยูศูนย์ บอร์นมัธสามเก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดปีศาจแดงยับคาบ้านนัดเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยแมนยูคืนฟอร์มเดิมกันอีกครั้งกับการโดนทีมรองบอลอย่างทางบอร์นมัธบุกมายำเละคาบ้านไปศูนย์ต่อสามชนิดที่เกือบจะมีลูกที่สี่ลูกที่ห้าเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะ เดี๋ยวกันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าประเด็นร้อนหลังเกมห้าข้อที่ว่านั้นมีอะไรกันบ้างเริ่มไปที่หนึ่งก่อนกันละกันแมนยูคืนฟอร์มนะหลังจากปีศาจแดงเล่นผิดฟอร์มในเกมกับทางเชลซีจนได้รับการชมเป็นอย่างมากที่สุดแล้ววันนี้พวกเขาก็กลับคืนฟอร์มเดิมที่ทำให้แฟนๆได้กลับมาหัวร้อนกันอีกครั้งซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้ผิดคาดอะไรมากมายเพราะในฤดูกาลนี้ผลงานก็ถูๆไถๆเอาตัวรอดได้แบบเกมต่อเกมกันอยู่แล้วโดยวันนี้แม้จะต้องครองบอลบุกได้มากกว่าแต่เกมรุกกลับไร้ซึ่งความกลัวไม่สามารถจะกดดันแนวรับทีมเยือนได้จนเนโต้ไม่ต้องออกแรงเซฟอะไรเลยตลอดทั้งเกมแต่เกมรับโดนสวน แล้วก็เป็นหายหายไปเลยนะฮะแถมยังโดนเล่นงานอย่างหนักจากลูกอากาศซึ่งดูจากฟอร์มแล้วบอกได้เลยนะว่าสมควรแก่การที่ไม่มีแต้มด้วยประการทั้งปวงนะ จะมาข้อที่สอง บอร์นมัธฟิตกว่าคมกว่าและมุ่งมั่นกว่าแน่นอนว่าต้องชมบอร์นมัธที่วันนี้ทำการบ้านมาดีตั้งแต่กากับการวางหมากของกุนซืออันโตนิโอ อิราโอราที่รับมือกับเกมบุกของเจ้าบ้านได้ดีทั้งการไล่บีบสูงรอตัดบอลตั้งแต่แดนบนวิ่งไล่บทสลับกับทางถอยคุมโซนจนเกมรุกของแมนยูเข้าสู่พื้นที่อันตรายแทบไม่ได้นะฮะแถมโอกาสที่พวกเขาจะสร้างขึ้นมาได้ก็คมกริชชนิดที่ได้น้ำได้เนื้อกว่าชัดเจนยิ่งไปกว่านั้นยังใช้จุดอ่อนของแนวรับที่มีลุคชอเป็นเซนเตอร์ได้อย่างมีคุณภาพกับการบอมเข้าใส่จนเป็นที่มาของสองประตูในครึ่งหลังซึ่งนั่นก็เป็นที่มาของการคว้าสามแต้มกลับมาบ้านได้อย่างงดงามในค่ำคืนวันนี้ จะมาข้อที่สามเอาซี่มาซิยันลงทำไมเนี่ยเป็นคำถามที่เป็นแฟนแมนยูหลายคนน่าจะตริดนะฮะหรือว่าคิดตรงกันนะว่าส่งชายผู้นี้ลงสนามมาเพื่ออะไรกันแน่เพราะก่อนหน้านี้เขาก็ได้พิสูจน์มาแล้วไม่รู้ว่ากี่เกมต่อกี่เกมว่ามันไร้ประโยชน์และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆที่วันนี้เงียบกริบนะฮะหายตัวเช่นเคยซึ่งก็พอจะเข้าใจได้เลยนะว่าอาจจะเป็นเพราะรัสมุสฮอยรุนไม่ฟิตเจ็บร้อยแต่ต่อให้ไม่ฟิตก็เชื่อได้เลยว่าน่าจะทำประโยชน์ได้มากกว่าพี่มาร์คอย่างแน่นอนเรื่องนี้แฟนบอลทุกคนก็เห็นคนทั้งโลกก็เห็นแต่ทำไมเทนฮากถึงไม่เห็นกันแน่ ข้อต่อมาบรูโน่ปากพาซวยหรือเปล่าเนี่ยเรียกได้เลยนะว่าเป็นจุดขายของพวกเขาไปแล้วนะฮะสำหรับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมจอมขี้บ่นที่พร้อมจะบ่นใส่ทุกสิ่งที่ทั้งเพื่อนร่วมทีมกรรมการโชคชะตาและตัวของเขาเองซึ่งก่อนเกมเจ้าตัวนั้นก็โดนใบเหลืองสะสมมาแล้วมากถึงสี่ใบรู้ทั้งรู้ว่าหากโดนอีกนะฮะจะพลาดในการลงสนามเกมหน้าทันทีแต่ด้วยรูปเกมที่โดนนำห่างแถมว่าอึดอัดที่สุดแล้วทำให้เจ้าตัวนั้นกดดันและก็สติแตกไปเลยเรียกว่าบนใส่ผู้ตัดสินและก็ตามคาดครับไม่รอดโดนใบเหลืองครบโควต้าพลาดการลงช่วยทีมในเกมต่อไปต้องบุกไปเจอกับทางแอนฟิลด์นัดล้างตาลิเวอร์พูลในช่วงสัปดาห์หน้า และข้อสุดท้ายนะผมข้อที่ห้านะฮะ พ่ายต้อนรับโปรแกรมหินซะอย่างนั้นโดยเกมที่เหลืออยู่ของเดือนธันวาคมนี้กลายเป็นว่าแมตช์ที่ดูน่าจะเบาที่สุดแล้วอย่างการเจอกับทางบอร์นมัธในวันนี้แต่กลับไม่สามารถจะเก็บแต้มได้แม้แต่แต้มเดียวนะฮะแถมต่อๆไปล้วนแล้วแต่เป็นของแข็งกันทั้งสิ้นทั้งการเปิดบ้านพบกับทางบาเยิร์นมิวนิกในวันพุธนี้แล้วก็แถมต่อด้วยแดงเดือดที่ดูแลสภาพร้อนแร่นะฮะโดนมาแล้วก่อนหน้านี้เจ็ดต่อศูนย์ อาจจะโดนทำลายอีกครั้งก็เป็นได้หลังจากนั้นก็เป็นเวสต์แฮมแล้วก็ถอดด้วยอาร์เซนวิลล่าทีมม้ามืดลุ้นแชมป์แน่นอนนะว่าถ้าได้เล่นได้แค่นี้เกมที่กล่าวไปทั้งหมดมีแววศูนย์แต้มนะฮะแน่นอนฉะนั้นต้องลุ้นให้เอริกเทนฮากปลุกฟอร์มแบบในเกมกับทางเชลซีขึ้นมาให้ได้อีกครั้งหวังจะกู้วิกฤตในช่วงเวลาอันยากลำบากในตอนนี้ต่อจากนี้ไปเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็น ห้า ประเด็นร้อนหลังเกมนะฮะที่แมนยูนั้นโดนกระทุ้งไปถึง สามต่อศูนย์ จริงๆโดนไป สี่ต่อศูนย์ นะ แต่ว่าโดนลิฟ วี อาร์ ไปหนึ่งลูก โอ้โห น่าอะไรที่แย่ที่สุดนะฮะ เรามาดูข่าวจอมานกันครับ ผีสอบถามม้าขาวโอกาสในการย้ายทีมของกีรัสซี่ โดยกันที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะฮะ สอบถามโอกาสในการคว้าตัวแซอู กีรัสซี่ศูนย์หน้าตัวเก่งของสตุตการ์ดที่ระเบิดฟอร์มเก่งยิงประตูในช่วงต้นฤดูกาลนี้ โดยกันที่ทางสกายเยอรมนีรายงานข่าวนะว่าแมนยูเองนั้นแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวของกีรัสซี่ และก็ได้สอบถามไปหาโอกาสในการย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ไปยังต้นสังกัดสตุตการ์ดแล้ว โดยกีรัสซี่ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปียิงไปแล้วมากถึง สิบหก ประตูในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ตามหลังแฮร์รี่เคนของบาเยิร์นมิวนิกเพียง สอง ประตู ทำให้ศูนย์หน้าทีมชาติกินีได้รับความสนใจ และก็ถูกจับตามองนะฮะจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทั้งยุโรปเลยนะ โดยข้อมูลจากทางโฟเรียนแพทเทนเบิร์กนะฮะแห่งสกายเยอรมนีระบุเลยว่ากิรัสซี่ มีค่าจิตสัญญาไม่ถึง ยี่สิบ ล้านยูโรในช่วงเดือนมกราคมนี้ จึงถือเป็นโอกาสทองสำหรับสโมสรที่ต้องการจะคว้าตัว และตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ยังไม่มีการตกลงใดๆทั้งสิ้น ระหว่างสองสโมสรในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้านะครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ